หลวงพ่อจาด วัดบางกระเบา นอกจากจะมีพิธีดีและพื้นที่ในการเททองและพิธีพุทธาภิเษกอันเป็นมงคลแล้ว ยังมีคณาจารย์ผู้เรืองเวทวิทยาคมสูงมาร่วมพิธีพุทธาภิเษกอีกมากมาย อีกทั้งการหล่อในครั้งนี้ยังเป็นพิธีการหล่อแบบโบราณ โดยการเอาพระกริ่งพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ของสมเด็จสังฆราชแพร วัดสุทัศน์มาเป็นต้นแบบ แต่ได้เพิ่มอุไว้ที่กลางฐานด้านหลัง เพื่อไม่ให้ซ้ำกับพระกริ่งของสมเด็จสังฆราชแพร ซึ่งในพิธีเททองนั้น นอกจากประชาชนได้นำทองคำ เงิน สำริด ทองแดง และทองเหลืองมาบริจาคร่วมหล่อแล้ว พระเกจิที่มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกก็ยังได้จาน แผ่นทอง เงิน นาค มาหล่อรวมเข้าไปด้วย